Unwelcome guests. Why do they intrude on these lands?
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะ Lauma ครับจริงๆอ่านว่า Lauma แต่ตั้งคลิปผมจะเรียกว่า Lauma ทั้งหมดคือบอกก่อนนะมันไม่ได้เป็นตัวละครเปิดเหอะในทุกๆกรณีนะครับโอเคถ้าคุณบอกว่าคุณจะเก็งรออนาคตอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับมันก็เป็นเปิดเหอะแหละเพราะว่ามันคือปฏิกิริยา Lunarbloom ซึ่งในอนาคตเดี๋ยวมันก็คงมีตัวมาเล่นด้วยที่มันแรงขึ้นเรื่อยๆแหละเพราะว่า passive มันแบ่งไว้2ฝั่งชัดเจนเลยว่าจะเอาเป็นฝั่ง damage ที่เป็น damage สดหรือว่าจะเป็นฝั่งที่เป็นฝั่ง damage มะเฟืองแต่อยากจะบอกว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างเยอะนะมันไม่ได้เสียหายมากนักหนาต่อให้คุณจะเอาไปเล่นเป็นมะเฟืองแล้วมันจะติด cri ไม่ได้ก็ตามเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าฟังก์ชันการทำงานมันเป็นยังไงบ้างส่วนใครที่มีนาฮิดะแล้วถ้าอยากจะเปิดมาเพื่ออัปเกรดแน่ๆครับแต่ถามว่าโอ้โหมันต้องมีมันต้องเปิดเลยไหมณตอนนี้นะมันยังไม่ขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้ารอจ rerun มันอาจจะขนาดนั้นแล้วก็ได้ไม่มีใครรู้อนาคตเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มเลยครับอย่างแรกคุยกันก่อนว่าเปิดมาเพื่ออะไรแล้วก็มันแทนนาฮิดะได้จริงไหมต้องบอกก่อนว่าตัวละครตัวนี้หลักๆเราเปิดมาเพื่อ1คือเราต้องการให้มะเฟืองมัน critical ได้ครับแต่เงื่อนไขก็คือเราห้ามใส่ตัวละครที่เป็นตัวละครหนองคายหรือนอตคลายเข้าไปเลยนะวิธีการเช็คว่าณตอนนั้นมันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยให้คุณกดที่หน้าจัดทีมตัวละครครับแล้วคุณกดที่ทีมโบนัสได้เลยมันจะมี buff อยู่2ช่องเห็นใช่ไหมครับอันนี้คือช่องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือช่องเก่าที่เป็นทีม Resonance ส่วนฝั่งขวามือเป็นของฝั่ง Moon Sign ที่เพิ่มเข้ามาถ้าคุณมีตัวละครนั้นเล่นแค่ตัวเดียวก็จะมีหน้าตัวละครตัวนั้นแค่ตัวเดียวครับถ้าคุณมี2ตัวก็จะเห็นว่าเขียนว่ามี Moon Sign 2ตัวเห็นใช่ไหมครับและมันจะมีติ๊กถูก2ช่องครับวิธีการให้มะเฟืองมัน crit เนี่ยคือคุณจะต้อง activate แค่เฉพาะ Moon Sign character ตัวเดียวเท่านั้นถ้ามันมี2ตัวปุ๊บอันเนี้ยมันจะไม่ crit แล้วส่วนใน part ต่อไปก็คือเปิดมาเพื่อหวังเก็งหุ้นรออนาคตซึ่งมันไม่มีคำว่าหุ้นในเกมนะคุณเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมาจริงๆเป็นตัวที่เหมาะจะเล่นจริงๆการที่คุณเปิดออกมาก่อนเท่ากับคุณไม่ได้ประหยัดเงินมากขึ้นและคุณก็ไม่ได้ได้เงินจากมันด้วยโอเคแต่คุณจะได้เล่นทีมนั้นๆเลยนะเพราะว่าถ้าเราจัดทีมเป็นตัวละครจัดนั้นเล่น2ตัวมันจะเปลี่ยนไปบวก damage ประเภทปฏิกิริยา Lunarbloom แทนจะเป็นบวก crit rate 10% และ crit damage 20% ส่วนเรื่องที่ว่าจะแทนนาฮิดะได้ไหมเราต้องคุยกันในเรื่องของการทำงานของตัวละครครับโอเคไอเรื่อง cri นะใช่แต่ว่าโอกาสติด cri เรารู้ไปแล้วเนาะว่ามันไม่ได้สูงมากอยู่ที่แค่ 15% ซึ่งมันเอาไปบวกกับนาฮิดะ C2 ตรงๆได้เลยนะครับจะกลายเป็นนาฮิดะ C2 บวกกับ Lauma แล้วจะกลายเป็น cri 35% แต่ crit damage มันไม่บวกนะ crit damage จะแค่100 recheck มาแล้วและส่วนต่อไปก็คือฟังก์ชันการทำงานในฐานะตัวละคร off-field ครับด้วยความที่ Lauma เป็นตัวละครสื่อเวทเหมือนกันฉะนั้นยืนแปะธาตุได้เหมือนกันนั่นแหละคุณแต่ว่ากดชาร์จตีลำบากนะไม่แนะนำผมลองแล้ว clunky มากๆหรือถ้าใครมี trick ก็แชร์พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับเผื่อให้เพื่อนๆไปลองหัดดูแต่ผมลองแล้วมันอึดอัดมากแต่ตัว skill ของ Lauma เนี่ยได้เปรียบ มากๆครับถ้าพูดถึงเทียบกับนาฮิดะคือนาฮิดะการใช้งาน skill เนี่ยจะเป็นการกดใส่ศัตรูแล้วศัตรูตัวนั้นๆจะเหมือนกับโดนน้องล็อกเป้าไว้ครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเกิดปฏิกิริยาธาตุอะไรก็ตามเดี๋ยวน้องจะแปะไม้เข้ามาให้เองอัตโนมัติครับข้อดีของนาฮิดะคือมีเกจที่สูงมากครับหมายความว่าไม้เนี่ยมันจะหนาประเภทว่าน้ำล้างไม่ค่อยออกครับแต่ว่าความถี่เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีการให้เพื่อนทำให้ติดปฏิกิริยาธาตุไม่งั้นมันจะไม่มีการแปะสถานะธาตุขึ้นมาครับแต่กลับกันของหลานม่าเนี่ยจะเป็นการแปะ AOE รอบตัวเลยเมื่อเรากดปุ๊บคุณจะเห็นว่ามันจะมีวงครับซึ่งวงที่เห็นเนี่ยคือระยะแต่ว่ามันจะไม่ได้กว้างเต็มระยะขนาดในวงอะนะมันโดนหลอกตาได้ประมาณหนึ่งและทุกๆ ครั้งที่มีกวางลงมาทำแบบนี้ให้เนี่ยจะมีการแปะสถานะไม้ทั้งหมดเลยนะครับกดซ้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหมทุกครั้งที่ลงมาแปะสถานะไม้ทั้งหมดเลยทำให้มันแปะได้กว้างแล้วก็แปะได้ค่อนข้างถี่ครับเมื่อเทียบกับตัวละครหลายๆตัวและพอมันติดกับที่ตัวละครตัวนั้นๆที่ในสนามเนี่ยมันทำให้ไอสถานะที่วนรอบตัวละครเนี่ยตัวละครหลายตัวไปเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆโดยเฉพาะตัวละครแปลงร่างเช่นไซโน่ครับคือไซโน่เนี่ยจะมีปัญหามากถ้าเจอมอนหลาย wave ใช้คำว่าปวดกระบาลเพราะสุดท้ายแล้วพี่ไซโน่เราต้องการอะไรที่ติดตัวเพราะพี่แกวิ่งไถตบมอนบางทีมอนแม่งกระดงกระเด็นด้วยไงฉะนั้นเรื่องของการแปะสถานะโดยการไม่อยู่ในสนามเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากครับส่วนเรื่องต่อไปคือการ buff ให้กับตี้การ buff ให้กับตี้เนี่ยตัวท่าไม้ตายของหลานม่าเองจะสามารถ buff ให้เพื่อนได้โดยเอา EM ของตัวเองไปคำนวณครับแล้วก็แจกให้แต่ไม่ได้เป็นการแจกให้เพื่อนโดยตรงนะเป็นการ buff เรื่องของปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับไม้แต่กลับกันถ้าเกิดว่าเป็นของนาคิดะเนี่ยจะเป็นการบวก EM หรือความชำนาญธาตุครับให้กับตัวละครที่ยืนในสนามซึ่ง EM มัน snapshot ไม่ได้กับพวกปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับไม้ครับนั่นหมายความว่านาคิดะจะเด่นในการ boost ให้กับตัวละครที่เป็นตัวละครยืนสนามแล้วก็เอามาทำ damage เช่นเอาพี่แต้มมายืนแล้วก็เน้น damage สดของพี่แต้มไปเลยกรณีแบบเนี้ยนาคิดะจะดีมากๆครับแต่กลับกันถ้าเป็นหลานม่าข้อดีคือทางตีแมงบวกหมดคุณง่ายๆแค่นั้นเลยครับฉะนั้นมันมีข้อดีข้อเสียของทั้งคู่แต่ณปัจจุบันผมให้ภาษีหลานม่ามากกว่าเพราะว่ามันเป็นตัวละครใหม่แล้วแล้วก็แลดูเป็น gen ใหม่แล้วด้วยครับและถ้าเมื่อเทียบกัน C0 เนี่ยความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ยผมยังให้หลานม่ามากกว่าอยู่ดีนะครับและที่สำคัญคือคนที่เอานาฮิดะยืนตีในสนามเชื่อเลยครับทุกคนเจอปัญหานี้แน่ๆตัวละครโมเดลเด็กของเกมนี้ขามันสั้นคุณเวลาวิ่ง หลบเท้าไม่ค่อยพ้นเท่าไหร่ครับน่าจะเจอกันมาเยอะแล้วคำถามแล้วทีนี้ Lunarbloom มันคืออะไรแล้วมันคิดยังไงเอาแบบเข้าใจง่ายๆคือ Lunarbloom เท่ากับมะเฟืองสดครับแต่มันไม่ได้เป็นมะเฟืองสดอัปเกรดเหมือน Bountiful Call ของนีลูนะมันคือเงื่อนไขในการ trigger มันเนี่ยเหมือนกับมะเฟืองสดเลยคือน้ำบวกกับไม้ครับแต่คุณต้องมีหลานมาซึ่งณปัจจุบันมีแค่หลานมาเนาะพอติด bloom เหมือนมะเฟืองสดทั่วไปมันจะมีคำว่า Lunarbloom ขึ้นมาแต่มันจะไม่มี damage และมะเฟืองลูกนั้นจะไม่ได้แรงขึ้นใน stream เนี่ยผมยังเข้าใจผิดอยู่เลยในตอนแรกครับคิดว่ามะเฟืองทุกอย่างแม่งคือ Lunarbloom คำตอบคือไม่ใช่ฮะมันแค่ขึ้นปฏิกิริยา Lunarbloom เฉยๆเท่ากับมันไม่มี damage เลยคุณมันจะมี damage ต่อเมื่อณปัจจุบันที่เห็นนะครับเขาจะมีกันบอกว่า damage ประเภทนั้นๆนับเป็น damage Lunarbloom ครับซึ่งในส่วนนี้เขาก็มีเขียนเอาไว้ว่าเมื่อเราจ่าย skill แบบค้างเนี่ย damage ประเภทนี้ที่มีการกิน Verdant Dew เข้าไป ซึ่งก็คือพระจันทร์ที่เป็นวงๆอยู่ตามในจอที่คุณเห็นนั่นแหละครับวงแดงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ติดมะเฟืองสด หรือติด bloom น่ะที่มันเปลี่ยนเป็น Lunar Bloom น่ะมันจะได้ Verdant Dew มา คือณปัจจุบัน mechanic มันเป็นแค่ของตัวนี้ตัวเดียวไงคุณ แต่อย่างที่บอกครับมันไม่มี damage ซึ่งไอ้ damage เนี่ยมันมาอยู่ที่ skill ค้างของหลานม่านี่แหละ เพราะว่าเขาเขียนไว้เลยครับว่านับเป็น damage Lunarbloom DMG ครับหมายความว่าไอ้ skill ค้างที่แรงๆเนี่ยเป็น Lunar Bloom และติด cri ได้ครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะได้ damage Lunar Bloom อื่นๆนะเหรอ ไปครับ E6 ทุกอย่างแม่ง Lunar Bloom หมดแล้วทีนี้อยากจะเล่น2น้องคายกันหมดละเท่ากับว่าไอตัวพรสวรรค์ที่สมชายงุนงงอันนี้ บอกให้รู้เลยง่าย ๆ ว่าถ้าคุณอยากเล่น damage มะเฟืองสด คุณต้องเล่นเป็นใส่ตัวละครจากหนองคายแค่ 1 ตัวเท่านั้นเพื่อให้มะเฟืองติด cri ได้ครับ ถ้าคุณใส่ 2 ตัวมันจะกลายเป็นบวก damage ประเภท Lunar Bloom แทน ซึ่งณตอนนี้มีแค่ skill น้องกับ C6 ของน้อง ฉะนั้นเลือกเอาเองได้เลยครับ แต่ถามว่าถ้าคุณอยากจะเล่นอีกตัวนึงอะแล้วคุณจะใส่เป็นตัวละครอย่างอีเนฟ่าอย่างเงี้ยคำตอบคือได้นะครับ ถึงมันจะเป็นแค่ damage ธรรมดาที่ตัวเองจะ skill แล้วแรงขึ้นอย่างเดียวไม่บวก damage มะเฟือง แต่อย่าลืมว่า Electro Charge ก็เปลี่ยนเป็น Lunar Charge ด้วยนั่นแหละ ซึ่ง Lunar Charge มันก็แรงด้วยตัวมันเองอยู่แล้วไง มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นคุณ เพราะถ้าคุณจะคิดจริงๆ มันมีโอกาส 15%ที่มะเฟืองคุณจะ damage คูณ2น่ะ100ลูกมันติดแค่15ลูกมันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นคุณจะคิดว่า7ลูกติดลูกหนึ่งยังได้เลยคุณดวงดีๆเนี่ย6ลูกติดลูกหนึ่งก็ได้ ฉะนั้นเล่นมะเฟืองจัดน้องคายตัวเดียว ส่วนอนาคตถ้าจะเล่น damage Lunar Bloom จัดน้องคาย2ตัวมากกว่า 2 ตัวได้นะคุณ ขอบคุณครับ ต่อไปมาคุยว่าตัวละครมันเล่นยังไงครับ วิธีการเล่นตัวละครตัวนี้ง่ายมากครับ เดี๋ยวคุณทำความเข้าใจเรื่องของ skill กับท่าไม้ตายก่อน ตัว skill การทำงานเราใช้งานเพื่ออย่างที่1ครับลดต้านทานธาตุครับ ซึ่งมันจะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะตามเลเวลที่คุณอัพ อย่างผมเนี่ยอัพแค่ 8 นะตอนนี้คือแค่นี้ก็วิ่ง world นิ้วจะขาดแล้วนะและเมื่อคุณอัพไปถึงเลเวล10 จะสามารถลดต้านทานได้ 25%ส่วนที่เขาเขียนว่าเป็น elemental resistance ผมคิดว่าเขาน่าจะตั้งใจให้เทคมันสั้นเฉยๆคุณ ความเป็นจริงคือถ้าเราไปอ่านที่ตรง talent info เนี่ยเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่ามันลดต้านทานไม้แล้วก็น้ำแค่ 2 อย่างครับ ผลของการลดจะอยู่ 10 วิครับ โดยเงื่อนไขคือขอแค่ skill ของหลานม่าเนี่ยตีโดนมอนครับ ซึ่งมันติดตลอดอยู่แล้วนะเอาเป็นว่าไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องนี้ก็ได้ครับ แล้วต่อไปคือเรื่องของ damage ถามว่ามันมี damage ไหมคำตอบคือมีครับ การที่คุณกด skill ค้างมีตัวคูณ damage เยอะ แต่เงื่อนไขคือคุณต้องมี Verdant Dew ด้วยครับ Verdant Dew คืออะไรดูนี่เลยครับ คุณเห็นพระจันทร์ใช่ไหมครับที่วงแดงไว้ให้นั่นแหละครับคือ Verdant Dew วิธีการได้รับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ติดสถานะ Lunar Bloom ซึ่งเราบอกไปแล้วที่หัวข้อที่แล้วว่ามันติดยังไงพอมันติดปุ๊บคุณจะได้ Verdant Dew มามันเต็มที่ 3 ครับ แล้วพอคุณได้ Verdant Dew มา พอคุณกด skill ของหลานม่าค้างไว้เนี่ยมันจะทำ damage ได้ครับ และก็ถือเป็น damage ประเภท Lunar Bloom ด้วย แล้วก็ถือว่าพอมี damage ด้วย เพราะว่ามันติด critical ได้ครับในเรื่องของการคำนวณเนี่ยจะมาจากความชำนาญธาตุล้วนๆครับคือ 143.2% ที่เลเวล8นะคุณต่อ Verdant Dew ที่มีครับตัวคูณมันเยอะมากครับแล้วมันติด cri ได้มันเลยแรงแต่การทำความชำนาญธาตุเป็นหลักแล้วหวังว่าจะได้ cri ด้วยพวกคุณเห็นมาจากคาซึฮะแล้วผมจะไม่พูดอะไรต่อนะตอนนี้ส่วนคนที่เพิ่งมาเล่น patch นี้เพราะว่าโดนตกผมบอกให้เลยครับยากจัดฉะนั้นหมายความว่า skill เราก็จะกด tab ธรรมดานั่นแหละครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มี Verdant Dew ซึ่งมันจะมีตลอดไม่นับครั้งแรกที่เรากดอะเนาะให้กดค้างครับง่ายๆแค่นั้นเลยจบ easy cooldown มาแวะมากดง่ายๆแค่นั้นเลยและข้อควรระวังคือ rotate ของน้อง skill ทำงานอยู่ไม่ได้เป็น20วินะครับไม่ได้ยาวขนาดนั้นฉะนั้นพวกที่ swap comp ค่อนข้างเก่งครับต่อไปคือฟังก์ชันส่วนของท่าไม้ตายครับส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยคุณไม่ต้องสนใจอะไรเยอะเดี๋ยวจะปวดหัวครับมันจะมีเรื่องของจำนวนที่มันสามารถจะได้จากตัวเพลไฮมาอะไรพวกนี้ไม่ต้องสนใจเลยครับเดี๋ยวปวดหัวคุณรู้แค่ว่าจะเป็นการบวก damage สดๆเข้าไปให้กับพวกมะเฟืองทั้งหลายแหละครับอันนี้จะบวกทุกมะเฟืองเลยไม่ว่าจะเป็นมะเฟืองธรรมดาก็คือมะเฟืองสดหรือมะเฟืองช็อตซึ่งก็คือ Hyperbloom หรือมะเฟืองเผาก็คือ Burgeon บวกให้ตรงๆเลยยกตัวอย่างเช่นกรณีเคสที่เรามีความชำนาญธาตุอยู่ที่ 444.4% ถ้าเรามี EM 1000 ก็4เท่าอ่ะคุณก็คูณไป444นั่นแหละนั่นนะครับคือ damage ที่คุณจะได้เพิ่มเข้าไปให้ damage มะเฟืองตรงนี้บวกให้ตรงๆตัวเลยนะครับสมมุติว่าเฟืองคุณทำได้ 10,000 ก็บวกไปเลยครับ 4,444 ง่ายๆแค่นี้เลยคุณส่วนเรื่องจำนวนที่มันติดได้กี่ครั้งตรงนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับเอาเป็นว่ามันบวกตรงนี้แล้วก็คุ้มค่าที่สุดที่จะทำความชำนาญธาตุเป็นหลักครับสำคัญกว่าคิคุณสำหรับสายมะเฟืองนะส่วนสายที่ยังไม่ใช่สายมะเฟืองอ่ะผมว่าณตอนนี้ไม่เปิด C6 ยังไม่ค่อยพร้อมเล่นเท่าไหร่ครับอึดอัดนั่นหมายความว่าลาม่ามีหน้าที่แค่กด skill กดท่าไม้ตายครับคุณจะกดอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ครับขอให้ท่าไม้ตายคุณกดได้ตลอดเพื่อที่มะเฟืองเพื่อนจะได้อัปเกรดกันทั้งตี้แค่นั้นเสร็จแล้วครับเสร็จแบบเสร็จจริงๆครับไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้วครับตัวละครทำแค่นี้ไม่ต้องซีเรียสแบบท่าไม้ตายก่อนหรือ skill ก่อนจริงๆอยากจะเน้นพลังงานที่ใครเป็นคนกดรับก็เอาตามมันได้เลยคุณมันง่ายๆแค่นั้นเลยส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะเอาหลานม่ามายืนสนาม take field เนี่ยก็ยืนตีไปเลยครับแต่ไม่แนะนำให้กดชาร์จตีนะมันยากจริงๆนะเล่นง่ายครับตัวนี้เล่นง่ายต่อไปมาคุยเรื่องทีมที่เราจะเล่นกันนะครับจริงๆทีมที่จะเล่นเนี่ยหลักๆมันก็จะแบ่งออกเป็นตามปฏิกิริยาธาตุเหมือนเดิมเนาะก็ไล่เลยครับทีมแรกคือทีมมะเฟืองสดครับโอ้โหผมบอกเลย abyss ห้องหนึ่งรอบนี้นี่คือขี้แตกขี้แตนซึ่งทีมนี้เนี่ยถ้ามีมอนหลาย wave แต่ก่อนเราก็จะต้องสลับนาฮิดะมาหมุนแบบปาดรอบจออะไรเงี้ยตอนนี้คือไม่ต้องแล้วครับเอาตัวไปคุกวงในยืนกลางดงเท้าได้เลยคุณสะใจมากทีนี้โหดมากครับจะเล่นตี้นี้บังคับต้องมีนีลูนะครับไม่มีนีลูเล่นไม่ได้และตอนนี้หมอไปเราโหดขึ้นเยอะมากทีมแต่ละตี้เอามาเล่นด้วยกันจนใช้คำได้ว่าเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากของโคตรดีครับตอนนี้ส่วนทีมต่อไปคือทีมมาตรฐานที่คนนิยมเล่นกันครับไฮ Hyperbloom ครับคือ Hyperbloom เนี่ยปกติแล้วเนี่ย damage ต่อลูกมันก็แรงอยู่แล้วเนาะพอมีเข้าไปเนี่ยมันก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกซึ่งมันก็แรงมากนะคุณบวกเพิ่มไปลูกก็ 4-5 พันจริงๆมันไม่น้อยนะมันถือว่าเยอะมากๆนะครับผมใส่ไว้ให้ค่อนข้างหลากหลายเนาะแต่จริงๆ key หลักในการเล่นตี้เนี้ยคือคุณต้องการตัวแปะน้ำดีๆอย่างชิงชิวสักตัวหนึ่งก็คือโอเคแล้วถ้ามันเป็นมอนเดี่ยวจะใส่เย่หลานก็ได้ครับแต่เป็นมอนหมู่ยังไงก็ต้องชิงชิวนะดีกว่าเยอะไม่จำเป็นต้องเล่นทีมตามที่ผมจัดนะเราสามารถเล่นทีม Hyperbloom ตามปกติเหมือนเดิมที่เราเล่นได้เลยแค่เราเปลี่ยนตี้แค่นั้นเองซึ่งพี่แต้มก็ใช้ได้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าพี่แต้มเขาคุกวงในอยู่แล้วครับเราก็สามารถเอาพี่แต้มไปตีได้ซึ่งตี้นี้จริงๆแล้วนาคิดะก็ถือเป็นตัวตอบโจทย์นะเพราะอย่าลืมว่าพี่แต้มเป็นตัว damage สดการที่ยืน take field ที่อยู่ในวงของถ้าไม่ตายของนาคิดะมันก็แรงนะคุณฉะนั้นถ้าคุณเล่นตี้นี้เป็นหลักเนี่ยจริงๆผมว่าไม่ได้ต่างกันแบบเยอะมากยกเว้นมอนเปลี่ยน wave ครับถ้ามอนเปลี่ยน wave จะเยอะบ่อยๆเนี่ยหลานมาโหดมากเพราะว่าพอมอนมันเปลี่ยนเซต skill นาคิดะมันหายไปกับศพมอนหมดแล้วนะต่อไปครับทีมเบอร์เจียนใช่ครับถึงแม้คนจะไม่นิยมเล่นแต่ว่าจริงๆมันเป็นทีมที่เล่นได้นะคุณข้อดีของเบอร์เจียนมันจะต่างกันกับมะเฟืองอื่นๆอย่างชัดเจนก็คือถ้าเป็นเบอร์เจียนเนี่ยระเบิด1ลูกมันโดนตัวละครใกล้ๆทั้งหมดเลยครับมันจะไม่เหมือน Hyperbloom ที่1ลูกต่อ1ตัวส่วนเรื่อง instant เนี่ยมันจะล็อกเข้ากันหมดนะก็คือเหมือน Hyperbloom เลยตัวหนึ่งโดนได้แค่ทีเดียวแบบติดกันเนี่ยคือ2นัดเท่านั้นฉะนั้นหมายความว่าถ้ามอนเป็นจำนวนเป็นกลุ่มเยอะมากๆเนี่ยเบอร์เจียนดูดีนะระวังโดน burning ตัวเองด้วยนะคุณมันแรงนะและใช่ครับคุณขอดีเฮียมาเอาไปเลยครับอายาโตะดีเฮียครับผมใส่ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือจากคาซึฮะเบอร์เจียนที่ผมเคยขายไปแต่ยุคสมัยก่อนก็ใส่ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆ key สำหรับตี้นี้ก็คืออายาโตะหลานม่าคาซึฮะและก็ต้องมีตัวที่ทำให้คาซึฮะบังคับติดไฟได้ซึ่งก็เป็นเน็ตนั่นแหละคุณก็ใช้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับ ulti คาซึฮะเป็นตัวระเบิดมาเฟืองนะหรือจะโอสคูมากๆใช้เป็นโทมะเป็นคนระเบิดก็ได้ครับคือเราต้องเข้าใจว่าโทมะเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีค่า ICD หรือว่าความถี่ในการแปะสถานะธาตุที่ไม่ได้ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมะเฟืองแต่ละลูกมันก็นับเป็นลูกใหม่สดใหม่ทั้งหมดนี่คุณเท่ากับว่าโล่ของโทมะเนี่ยก็สามารถจะระเบิดมะเฟืองได้ตลอดเพราะว่ามะเฟืองมันก็นับเป็นของใหม่มันก็เลยไม่ติดปัญหาเรื่อง ICD นะฉะนั้นโทมะใช้ดีมากเหมือนเดิมนะจ๊ะและแถมให้ครับตี้ยำยำจัมโบ้ก็คือติดแม่งหมดเลยครับทั้งลูน่าชาร์จเอ่ย Hyperbloom เอ่ยเบอร์เจียนเอ่ยอย่าถามว่าติดอันไหนบ้างไม่รู้แล้วแต่จังหวะคุณแต่เอาเป็นว่ามันและสนุกโคตรๆครับข้อเสียมีอย่างเดียวคือมันอาจจะหลุดจาก ulti อายาโตะได้ครับแม่งติดทุกอย่างกระเด็นเละเทะไปหมดตี้นี้แรงนะคุณไม่ตลกนะมันมี overload ด้วยนะนึกสภาพลูน่าโหลดอนาคตเดี๋ยวคุณแม่งมาแน่เชื่อผมส่วนตัวผมชอบตี้นี้ที่สุดครับเพราะว่ามันระเบิดจอดีต่อไปมาดูฝั่งที่ถ้าเราเล่นเป็นนูวิเลตกันบ้างครับคือนูวิเลตเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage สดแรงมากอยู่แล้วเนาะเราก็สามารถเอาไปเล่นโดยการที่เอ้ยเราไม่สนใจแล้วมาเฟืองมันจะติด crit ได้หรือเปล่าโดยการที่เราใส่ลูน่าชาร์จเข้าไปด้วยก็คือใส่อิเนฟาเข้าไปแล้วก็มีฟูรินะอีกตัวหนึ่งครับข้อควรระวังคือตี้นี้มันจะมีการลดเลือดได้หน่อยนะฮะถ้าจะมีเท้าอะไรก็ให้พี่นิวเป็นคนรับไว้แต่เพียงผู้เดียวส่วนเรื่องกินเลือดเพื่อเพิ่ม damage ฟูรินะก็ มีพี่นิวให้กินได้อยู่คุณไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเล่นได้ตีนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ดีเพราะว่าอย่าลืมว่า Lunar Charge มันแรงด้วยตัวมันเองอยู่แล้วด้วยนะถึงแม้มะเฟืองมันจะติด cri ไม่ได้ก็ตามนะครับและอย่างตี้ที่คุณจะเอามอนไป frozen แล้วก็มาติด Lunar Charge แล้วก็มาติด Hyperbloom ก็ใช้ได้นะคุณก็คือผมใส่เป็นซิลลารี่อิเนฟ่าหลานม่าแล้วก็นูวิเลตครับอิเนฟ่าจะเป็นคนระเบิดมะเฟืองทำ superconduct ที่ไม่ได้แรงติด Lunar Charge ส่วนซิลลารี่เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่โล่นะครับน้ำแข็งจะตัดเกรดน้ำทำให้ไม้มันจะดูหนาขึ้นได้เพราะมีการลดทอนเกรดน้ำไปนั่นเองครับจำนวนมะเฟืองก็เลยตกขึ้นมาเยอะขึ้นได้ด้วยวิธีการที่เราหักลบเกรดครับเพราะปกติแล้วตัวมะเฟืองจะเกิดขึ้นจากไม้แล้วก็น้ำโดยที่ไม้จะนำน้ำเหมือนกรณีที่ Vaporize จะเป็นน้ำนำไฟแล้วก็ Melt จะเป็นไฟนำน้ำแข็งนั่นแหละแล้วก็ใช้เรื่องของกฎข้อนี้ในการทำให้เราลดเกรดน้ำลงให้ไม้มันดูหนาขึ้นมาเพราะน้ำมันโดนตัดทิ้งนั่นเองครับไม่ได้แย่นะถึงมะเฟืองจะไม่ได้ cri ก็ตามและมันปลอดภัยมากด้วยเพราะว่ามีโล่ด้วยแช่มอนได้ด้วยและสุดท้ายตี้อยากจะเล่นให้รู้ว่าแม่งก็เล่นได้ครับคือต้องบอกว่าปกติแล้วเราก็ต้องทำการเลี้ยงเกรดไฟจะให้มันติด burning หรือ something ก็ได้เพื่อให้โมลานี่สามารถทำ damage ได้ใช่ไหมทีเนี้ยด้วยความที่หลานมาลดต้านทานน้ำได้ครับแล้วก็สามารถเลี้ยงเกรดไฟได้โดยการแปะไม้ครับมันก็เลยดูดีขึ้นมาได้ในตี้นี้ครับเพราะว่าเราก็แปะไฟและพอติดเป็น burning และมีไม้เข้าไปย้ำซ้ำให้เรื่อยๆจากหลานมาก็เท่ากับว่าเราสามารถลดต้านทานเข้าไปให้ได้ด้วยและโมลานี่ก็สามารถแรงได้ด้วยส่วนซิโลเนนก็ใส่ไปลดต้านทานเพิ่มได้ด้วยครับตี้นี้มันก็เลยดูดีนะไม่ใช่ดูไม่ดีแต่ว่ามันเป็นตี้แบบเหมือน adapt จะมาใช้นะแค่เล่นให้ดูว่ามันเล่นได้ครับต่อไปมาคุยเรื่องอาวุธแล้วก็ artifact กันครับเอาเรื่องอาวุธก่อนสำหรับอาวุธเนี่ยผมบอกก่อนนะผมเคลมตรงนี้เลยนะวิธีการคิดและคำนวณมันมีหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคุณคำนวณโดยการที่คิดแม่งแค่เฉพาะเรื่อง damage มะเฟืองอย่างเดียวเลยแบบที่ผมคิดนี่ครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ตามนี้ครับผมไม่ได้บวกเรื่อง damage skill เข้าไปแล้วก็ไม่นับเรื่อง critical สามารถติดจริงเข้าไปให้นะครับพอพูดกันตรงๆนะคุณผมเคยทำซุ้มมาก็นานมากแล้วถึงตอนนี้จะไม่ได้ขึ้นแล้วก็ตามปัญหาที่ทุกคนเจอคือทำคาซึฮะแล้วก็หวังให้ติดคิจริงได้แม่งยากจัดๆซึ่งหลานมาภาพเดียวกันแค่ EM หลานมาเยอะกว่าเขาเพราะว่าสื่อเวทมันมี EM เยอะมากๆนะแล้วก็หลานมามี base EM ที่สูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะแต่สุดท้ายทำคีด้วยมันก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดีครับฉะนั้นตัวละครตัวนี้ด้วยความที่ EM มันไม่จำกัดถึงแม้ว่ามันจะมีส่วน passive ส่วนหนึ่งที่อยากจะได้ความชำนาญธาตุอย่างน้อยย้ำว่าอย่างน้อยนะครับ800ครับซึ่งผมแนะนำให้ทำเกินอยู่แล้วคุณฉะนั้นนี่คือ damage personal ที่เป็น damage มาเฟืองแล้วก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยและที่สำคัญคือ balance ตามเครื่องฉิงเมนแล้วก็กระจายทั้งความชำนาญธาตุและค่ารีพลังงานมาแล้วค่ารีพลังงานเนี่ยผมตั้งไว้ที่180นะครับแต่จริงๆแล้วมันใช้160ถึง180ก็โอเคแล้วแล้วแต่ว่า damage คุณหนักแค่ไหนด้วยมอนขี้เหนียวไหมด้วยส่วนถ้าเป็น2ไม้คุณลดไปเลยครับ20คุณจะใช้แค่140ถึง160ก็ได้ครับส่วนถ้าคุณกังวลมากๆแล้วคุณมีไม้เดียวคุณอยากจะซัด200เลยก็ได้ครับก็ลองดูครับว่ามันวนทันไหม ulti กดไม่ได้ใช้คำว่าเสียหายนะครับคุณส่วนถ้า2ไม้เป็นนาฮิดะแล้วมอนมันไม่ได้เปลี่ยน phase บ่อยๆผมว่าน่าจะเลื่อนเปลิดเลื่อนเปลิดอาจจะแบบแค่แบบ 30 กลางๆ ก็น่าจะสบายๆแล้วล่ะ จะมีไหมเนี่ยมอนไม่เปลี่ยน wave เนี่ยเดี๋ยวนี้ขยันขายหลาย wave เหลือเกินมึง ส่วนเรื่อง artifact นะครับแบ่งเป็นคนมี C กับคนไม่มี C นะ คนไม่มี C เนี่ยดีที่สุดมันจะเป็นตัว Silken Moon ครับส่วน Silken Moon เนี่ยมันจะให้ค่ารีพลังงาน 20%และถ้าเกิดว่าคุณใส่ 4 ชิ้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าตัวที่ใส่เนาะทำ damage จาก Elemental Skill จะได้ buff ไม่ต้องสนใจชื่อ buff ก็ได้คุณ buff มันอยู่ 8 วินะทำให้ทั้งตี้ได้ EM เพิ่มเติมครับที่ 60 หรือ 120 ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น buff ประเภทไหนก็คือน้องคาย 1 ตัวหรือน้องคาย 2 ตัวนั่นแหละครับมันคือเซต support นั่นเองครับแล้วก็ให้ค่ารีพลังงานแล้วก็แจก EM เพื่อนครับถามว่าแล้วคนจะใส่เซตเก่าของเซต Deepwood ได้ไหมได้ครับนั่นหมายความว่าในความเป็นจริงแล้ว คุณจะใส่ Deepwood ก็ได้ครับหรือคุณจะใส่ Silken ก็ได้ อันไหนมูลค่าดีกว่าใส่อันนั้นได้เลย แต่ Silken อาการดีกว่า Deepwood นะครับเพราะว่าตัวละครมันลดต้านทานไม้ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าให้ดีก็ให้มีแต่ละตัวใส่ทั้ง 2 เซตไปได้เลยครับเพราะว่าตัว Deepwood ที่มันด้อยกว่าอย่างชัดเจน เพราะว่าเซต2ชิ้นมันให้เป็นโบนัสความเสียหายไม้ 15%เราอยากได้ค่ารีพลังงาน เราอยากได้ความชำนาญธาตุมากกว่า Dendro damage bonus คุณเพราะนั้นใครใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าเลือกได้คนใส่หลักก็คือหลานมาใส่ Silken Moon แล้วก็ต้องมีเพื่อนสักคนใส่ Deepwood ไว้ครับ มีผลกับแก๊งมะเฟืองมากๆ ส่วนคนที่มี C6 นู่นเลยฮะ Night of the Sky Unwavering ครับ หรือรอตัวอนาคตมันจะเป็นเซตนี้แหละครับ มันจะเป็นเซต damage ที่จะเป็น damage ที่เกี่ยวข้องกับพวก Lunar ต่างๆ คือตอนนี้มันมีแค่ Lunarbloom กับ Lunar Charge ซึ่งทั้งคู่แม่งติดคิได้ทั้งหมดเซตแห่งอนาคตที่แท้จริง และเหมือนเดิมครับไอการแจกเนี่ยมันจะแจกโดยเงื่อนไขคือคุณใส่ตัวละครจากเมืองน้องคายกี่ตัว 1 ตัวหรือ 2 ตัวครับ 15 หรือ 30%ไม่ตลกนะคุณ แล้วก็ได้โบนัส DMG อีก 10%ด้วยครับ ต้องมี C6 นะต้องมี C6 นะอันนี้มันยังไม่ work นะหรือรอตัวในอนาคตมาก่อนแล้วค่อยใส่เซตนี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะและย้ำให้อีกทีหนึ่งความชำนาญธาตุเอามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ขั้นต่ำขอ 800 ครับ และค่ารีพลังงานอยากได้ 160ถึง180 ถ้า 2 ไม้ 140ถึง160 ครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือ Constellation ครับสำหรับ C1 เนี่ยผมไม่ขึ้น footage ให้นะมันเป็นเรื่องของการฮิวนะครับ ส่วน C2 เนี่ยบวก damage ค่อนข้างเยอะครับ พูดง่ายๆคือมันทำให้ตัวมะเฟืองต่างๆ ที่มันระเบิดมันจะแรงขึ้น โดยมันจะได้อีก 500%ของความชำนาญธาตุของเราครับ เช่นเรามีความชำนาญ 1,000 มันก็ได้เพิ่มไปอีก 500%ของ 1,000 ก็คือบวกไปอีก 5,000 นั่นแหละ ถ้าให้ตีความง่ายๆคือ เดิมคุณกด ulti แล้วคุณเพิ่ม damage มะเฟืองได้อีกเท่าไหร่ คุณเพิ่มได้อีกเท่านั้นหนึ่งรอบครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยคุณ เป็นอะไรที่แรงครับ และนอกจากนี้คือมันสามารถไปเพิ่ม damage ส่วนที่เป็นส่วน Lunarbloom ได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนใช้ และเจ้าตัวจะได้ใช้จริงๆ ก็คือตอน C6 ครับ ส่วน C4 เป็นเรื่องพลังงานผมจะ skip ไปเลยนะครับ แต่ตอบให้แบบไม่ง่ายคือจะช่วยให้คุณใส่ค่ารีพลังงานแค่ 20% คือพอเลยพูดง่ายๆคือคุณใส่เซตใหม่นั้นนะจบเลยคุณไม่มีปัญหาพลังงานแล้วแต่ซวยๆอาจจะมีบ้างเล็กน้อยเช่นจ่าย skill ว่าวในบางตัวอะไรแบบนั้น แล้วสุดท้ายคือ C6 ที่กลายเป็นบ้าไปเลยครับจริงๆมันจะมีเท็กซ์ที่มันยาวมากแบบโหไม่รู้จะยาวอะไรขนาดนี้ผมตอบให้แบบง่ายๆเลยเนาะเราจะอยากจะเล่นเป็นตี้ที่ใส่หนองคาย2ตัวแล้วครับเพราะว่าการตีปกติก็แรงอย่างที่คุณเห็นเลยครับส่วนจ่าย skill ก็ 300,000อย่างที่คุณเห็นเลยครับมันแรงมากแล้วคุณจนเราไม่ได้อยากให้แบบมันจะต้องมาสนใจกับไอ้ damage มาเฟืองแล้วนะมันเป็นภาพนั้นไปแล้วคุณไม่ต้องเข้าใจเรื่อง mechanic เอาแบบว่าคุณจ่าย skill แล้วคุณก็ตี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 มอนไปนั่นแหละมี skill มากก็จ่าย skill ค้างแล้วก็ตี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 ไปจบเสร็จแค่นั้นคุณทำแค่นั้นแต่ถ้าคุณตีจนมันไม่แรงแล้วอะเปลี่ยนตัวได้เรื่อง constellation ง่ายๆแค่นี้เลยส่วนถ้าจะให้เปรียบเทียบผมเชียร์ประจำตัวก่อนแล้วค่อยไป constellation 2หรือถ้าคุณแบบโอ้โหพี่ผมดันเบิ้ลนะดิดวงดีไป C2 เลยแล้วค่อยมาเปิดประจำตัวก็ได้ครับเพราะว่า C2 มันคุ้มกว่าประจำตัวครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับหลานม่าก็ตัวนี้ผมมองว่าเก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่าผมชอบที่มันสามารถเป็น applicator ไม้ได้ดีขนาดนี้นี่แหละแปะเป็นวงรอบตัวติดตัวตัวไหนวิ่งไปมันก็ติดอยู่อย่างนั้นแปะทีด้วยแปะทุกรอบการแปะทุกรอบและแปะถี่มันทำให้ damage มันนิ่งครับมันไม่ใช่แบบครั้งหนึ่งแล้วต้องเว้นไว้แล้วก็รออีกครั้งหนึ่งคุณเป็นกันใช่ไหมเล่นแล้วจะผ่านอยู่แล้วแต่แบบรอแม่งแปะปฏิกิริยาธาตุแต่แม่งต้องวน loop 2วิงี้3วิงี้4วิงี้โอ้โหตรงนั้นแหละโคตรเซ็งแต่ถ้ามันแปะทุกรอบ มันจำกัดเรื่องเวลาได้ดีมากๆนะเพราะ content ส่วนใหญ่ในเกมแม่ง time attack หมดเลยครับฉะนั้นการแปะถี่ดีกว่าแปะทีหนึ่งเปี้ยงๆเลยเสมอครับเพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาวนรอนั่นเองสุดท้ายจะเปิดตัวละครหรือไม่เปิดคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองไม่ใช่ผมนะครับผมแค่วิเคราะห์ในตามมุมมองของผมอาจจะมีข้อมูลถูกบ้างผิดบ้างมีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากันทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ